โอเค สวัสดีครับทุกคนก็ <coughs> พอดีมีคนแบบ อยากจะให้ผมสอนวิธีการเทรดผมมากๆ เพราะงั้น ช่วงนี้ก็เลยแบบไปนั่งเตรียม หลักสูตรเนื้อหาการสอนอยู่นะครับ อยากให้มันเป็น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่จะเข้ามาจริงๆ แล้วก็อยากให้มันเป็นการ เรียนเทรดครั้งสุดท้ายในชีวิต ไม่อยากให้คุณต้องไปเสียเงินที่ไหนอีกแล้วนะ โอเคครับ เดี๋ยว ทิ้งคนดูไปนาน เดี๋ยวคนดูน้อยใจ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แผนตอนนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ว่าทองมันยังไงนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่เขาเป็นตั้งทรงเป็นขาขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วมีการเบรกลงมาข้างล่าง แล้วก็วันนี้มีการดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเรามาดูจากยอดสุด บนนี้เลยนะครับ ดูจากยอดสุดบนนี้เลย ราคาลงมาแล้วก็เบรกลงมาข้างล่างแบบนี้ โดยที่ไม่ได้มาเคลียร์ ไอ้ยอดตรงนี้นะ ไม่ได้มาเคลียร์ แล้วก็ทิ้งตัวลงมากลับขึ้นมา เหมือนจะเคลียร์ แต่ก็ไม่เคลียร์ แล้วดันเบรกลงมาข้างล่างอีก ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เมื่อเขา ไม่ได้เคลียร์อะไรหลายๆอย่างข้างบน เพราะงั้นเขามีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมาเคลียร์สิ่งที่เขาค้างคาไว้นะ ดูอันแรกที่เขาจำเป็นจะต้องเคลียร์ก่อนนะ หลังจากเบรกข้างล่างแล้ว สิ่งแรกที่เขาจะต้องเคลียร์ก็คือ ยอดนี้ครับ ยอดนี้ เปลี่ยนสีนะ เป็น สีส้มแล้วกัน สีส้มนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องวิ่งขึ้นมาเคลียร์นะ หลังจากนั้นมีอะไรที่เขาจะต้องเคลียร์อีกนะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าขึ้นมาวันนี้เราเขาจะต้องขึ้นมาเคลียร์ ก็ในโซนบริเวณประมาณ 39 นี้ก็เป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะน่า sell เหมือนกันนะครับ เป็นโซนที่ค่อนข้างจะน่า sell เหมือนกันนะ โอเค หลังจากนั้นเมื่อเขาเข้ามาใช้ของบริเวณ 39 ตรงนี้ที่ผมมองไว้ เขาก็จำเป็นจะต้อง ลงมาเคลียร์ไอ้นี่ที่เขาทิ้งไว้ข้างล่างเนี่ย เป็นสีส้มให้ เขาก็จะต้องลงมาเคลียร์อันนี้ข้างล่าง เคลียร์เสร็จก็ต้องลงมาเติมของโซนบริเวณด้านล่างนี้ ถ้าต้องการที่จะขึ้นไปเคลียร์ชุดใหญ่ข้างบนนี้นะ นอกจากจำเป็นจะต้องเคลียร์บนนี้แล้วยังมีอันนี้รออยู่ด้วยเนี่ย Equal High เนี่ยที่เป็น liquidity นะ ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นมาเคลียร์ชุดสีส้มตรงนี้ใช่ไหม มาใช้โซนแถวๆบริเวณ 39 แล้วก็ลงมาเคลียร์สีส้มด้านล่าง แล้วก็ลงมาใช้โซนด้านล่างนี้ ผมยังไม่ได้ดูละเอียดว่าเป็นโซนไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยดู พอดีไม่มีเวลาอะไรแบบยุ่งมาก ถ้าเขาตัดสินใจที่จะกลับขึ้นมาเคลียร์ข้างบน เขาก็จะต้องขึ้นมาเคลียร์ไอ้พวกนี้แหละ ก็จะต้องกลับมาเคลียร์ ไอ้พวกนี้แหละ ก็จะสอดคล้องกับ โครงสร้างของ DXY ปัจจุบันด้วยนะ แล้วก็มีอีก scenario หนึ่งก็คือว่าเขาโอเค ทิ้งไว้ก่อนไม่กลับมาเคลียร์ละ อยากจะเป็นขาลงก็จะต้อง วิ่งลงมาข้างล่างแบบนี้ แล้วก็เบรก บริเวณ ตรงนี้ไปนะ มันเกิดขึ้นได้ 2 ภาพนะ คือลงมาเบรกลงมาข้างล่าง หรือขึ้นมาปึ้ง ลงมาเคลียร์ แล้วก็กลับขึ้นมาเคลียร์ด้านบนแบบนี้นะครับ โอเค แผนคร่าวๆก็ประมาณนี้ ตอนนี้สิ่งที่ใกล้ที่สุดที่น่าสนใจ ที่มองไว้ก็เป็นโซนบริเวณ 39 นะ เป็นโซนที่หาโอกาสในการ sell ได้ ทุกคนก็ดูแล้วกันว่ามันมีสัญญาณอะไรให้ทุกคน sell ในนี้ไหม โอเค ก็วันนี้สั้นๆประมาณนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ